สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสอนการ upload file เข้าไปในงานของตัว ServicesF1 นะครับ หลังจากที่เราต้องการเราเปิดงานที่เราต้องการ upload file นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นตัวช่องที่ชื่อว่าไฟล์ upload นะครับ จะมีปุ่มที่ชื่อว่า attach file and photo นะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถจะกดนะครับ แล้วก็ upload ไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับงานนี้เข้าไปได้นะครับ โดยไฟล์ที่สามารถ upload ได้ก็สามารถสังเกตจากตัว allow type นะครับ ก็จะมีตระกูลรูปภาพทั้งหมดแล้วก็ document นะครับ ในกรณีที่ไฟล์ไม่รองรับในตรงนี้นะครับ ให้ทำการ zip ก่อนแล้วก็ upload นะครับ โดยขนาดของไฟล์จะต้องไม่เกิน 5 เมกแล้วก็ชื่อของไฟล์จะต้องไม่มีอักขระพิเศษในนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง upload เอกสารตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมเอาตัวนี้นะครับ upload เข้าไป นะครับ กด นะครับ หลังจาก upload นะครับ เรากดปิดไปนะครับ จะสังเกตว่าไฟล์ที่เรา upload นะครับ เข้ามาในระบบเรียบร้อยนะครับ เราสามารถจะกดเพื่อดาวน์โหลดออกมาดูได้นะครับ หรือเราสามารถลบ ในกรณีที่เราไม่ต้องการแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งในตัวระบบนะครับ จะมีการเก็บ log ว่ามีการ upload ไฟล์อะไรนะครับ แล้วก็ลบไฟล์อะไรออกไปนะครับสำหรับวิดีโอสอนการ upload ไฟล์ในระบบ Service F1 มีเพียงเท่านี้ครับ